วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า วัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในพ.ศ. สองสามสองห้า เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยอยุธยา และมีพระราชประสงค์ให้วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตที่นำมาจากกรุงเวียงจันทน์ แต่ที่แท้จริงแล้ว เจอวัดพระแก้วที่จังหวัดเชียงราย และเป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วัดพระแก้วได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยตลอด การบูรณะครั้งใหญ่ทางพระอารามมีขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม รัชกาลที่ห้า ที่โปรดเกล้าให้มีการเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อย ปี ในพ.ศ. สองสี่สองห้า ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามในโอกาสที่มีพระราชพิธีฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่สำคัญและเป็นที่เชิดชูหน้าชูตาของบ้านเมือง ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ นะครับผม
กระทรวงกลาโหมเป็นหน่วยงานราชการส่วนกลางประเภทกระทรวงของไทย มีหน้าที่ป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ของชาติ สร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน และให้ความสำคัญในการตอบสนองนโยบายเร่งด่วนของคณะรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของกระทรวงกลาโหม ตลอดจนภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย และมีหน้าที่พิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์
สะพานพระปิ่นเกล้าเป็นสะพานคอนกรีตอัดแรงชนิดต่อเนื่อง มีจำนวนช่องทางรถวิ่งหกช่องทางจราจร ความยาว หกร้อยยี่สิบสอง เมตร สร้างขึ้นเพื่อผ่อนคลายความคับคั่งของการจราจร โดยรับความร่วมมือจากรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นในการสำรวจออกแบบสะพาน และให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่รัฐบาลไทย โดยให้เงินกู้สมทบกับเงินงบประมาณของรัฐบาลไทย ร่วมลงมือก่อสร้างเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ และสร้างเสร็จทำพิธีเปิดการจราจรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก โดยได้รับพระราชทานนามว่า สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากพื้นที่ของสะพานทางฝั่งพระนครนั้น เคยเป็นเขตของพระราชวังบวรสถานมงคลมาก่อน
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการกระเป๋าพาเที่ยวมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงฝาก
สนามหลวงมีมาตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ที่อยู่ระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังบวรสถาน ใช้สนามหลวงเป็นที่สร้างพระเมรุมาศถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมหากษัตริย์ ท้องสนามหลวงแต่เดิมเรียกว่าทุ่งพระเมรุ เนื่องจากใช้เป็นที่ถวายพระเพลิงบรมศพพระเจ้าแผ่นดิน และครั้งเมื่อปี พ.ศ. สองสามเก้าแปด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อจากทุ่งพระเมรุมาเป็นท้องสนามหลวงจนถึงในปัจจุบัน